พาไปดูสีสันโรงเรียนโคราชค่ะ ได้นำเด็กๆนะคะร่วมประกวดแต่งกายเป็นนางเงือกกับพระฤาษีค่ะในวรรณคดีเอกพระอภัยมณีเชิดชูเกียรติสุนทรภู่กวีเอกของโลกค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา นายอุทัยชารัญจานะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เป็นประธานเปิดงานวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย ต้านยาเสพติด โดยมีร้อยตำรวจเอกสุพรรณโรจน์อิ่มวิเศษ รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรพิมาย ตลอดจนคณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครองนะคะ รวมกว่า 1,240 คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อร่วมรำลึกและเชิดชูเกียรติสุนทรภู่กวีเอกด้านวรรณกรรมไทย ผู้สร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าตลอดชีวิตใน 4 รัชกาล จนได้รับการยกย่องว่าเป็นกวี 4 แผ่นดิน และก็ยังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญด้านวรรณกรรมของโลกด้วยนะคะ รวมทั้งเพื่อให้นักเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาไทย และตระหนักรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดที่กำลังทวีความรุนแรงและก็มีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ โดยกิจกรรมที่จัดนะคะก็จะเน้นส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านภาษาไทยให้กับนักเรียน และก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะครูบุคลากร และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ในการจัดการแข่งขันวาดภาพระบายสี แข่งขันคัดลายมือ แข่งขันเขียนเรียงความในหัวข้อยาเสพติด และมีการประกวดคำขวัญหัวข้อรักภาษาไทย แข่งขันแต่งกลอนในหัวข้อต่อต้านยาเสพติด แข่งขันวาดภาพโปสเตอร์ต่อต้านยาเสพติด และประกวดเต้นต้านยาเสพติดนะคะ ส่วนไฮไลท์ที่สร้างสีสันอย่างมากเลยค่ะ ก็คือการประกวดแต่งกายตัวละครในวรรณคดีชิ้นเอกเรื่องพระอภัยมณีนั่นเอง ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต่างแต่งกายแบบจัดเต็มนะคะ ให้กับลูกๆที่เข้าร่วมประกวดค่ะ ก็ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมในงานนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆค่ะ ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ